ถ้าถ่านกุญแจรีโมทใกล้หมด เราสามารถดูได้จากหน้าจอ MID จะมีข้อความขึ้นเตือนว่าแบตเตอรี่ถ่านหมด โดยจะเป็นรูปถ่านรีโมทกำลังไฟอ่อน โดยเราจะมีวิธีการเปลี่ยนถ่านดังนี้ ให้สังเกตที่ตัวสลักล็อกด้านหลังนะครับ ให้ทำการเลื่อนสลักล็อกมาทางซ้ายแบบนี้ปุ๊บ จะเห็นตัวกุญแจนิรภัยหลุดออกมา ให้ดึงกุญแจนิรภัยออกนะครับ แล้วเอาไปวางไว้ เสร็จแล้วให้สังเกตดูร่องภายในนะครับ ให้เราทำการใช้ไขควงแบนนะครับ สอดเข้าไปในร่อง แล้วบิดมาทางซ้ายหรือขวาก็ได้เบาๆ ตัวกรอบรีโมทก็จะหลุด ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ถ้าได้ยินเสียงปุ๊บแสดงว่าหลุดแล้วนะครับพอถอดปุ๊บเราจะเห็นตัวถ่านรีโมทอยู่ภายใน จะเป็นถ่านกระดุมขนาด 3 โวลต์ สามารถไปหาซื้อได้ที่ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป แล้วเราพอซื้อมาเราก็ใส่ถ่านรีโมทอันใหม่เข้าไป เสร็จแล้วประกบฝาหลังที่เราถอดออกมา กลับคืนเข้าไปที่เดิมนะครับ แล้วกดให้แน่นครับ กดให้แน่นครับ เสร็จแล้วก็สอดกุญแจนิรภัยกลับเข้าไปที่เดิม เพียงเท่านี้การเปลี่ยนถ่านรีโมทก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ